โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อนรับกับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ ROV ที่จะมาปรับเข้ามาในวันที่ 9 เดือน 3 นี้นะครับก็เป็น patch ที่จะปรับกันในช่วงเช้าเนาะหลังจากที่ดอยอัพคลิปก็น่าจะปรับกันแล้วนะครับก็ patch นี้มีการ buff nerf แค่ 3 ตัวสั้นๆนะครับมาดูดีกว่ามีตัวอะไรปรับกันบ้างนะครับตัวแรกก็คือตัวของ Kahlii ครับ Kahlii โดน nerf ในเรื่องของ ulti นะครับให้มี cooldown เพิ่มขึ้นนะครับปกติเนี่ย ulti ของ Kahlii เนี่ยมันจะเริ่มนับ cooldown ตั้งแต่กดใช้ ulti เลยนะครับอันนี้ปรับใหม่ครับ cooldown ของ ulti ของ Kahlii เนี่ยจะเริ่มนับหลังจากใช้ skill เสร็จแล้วนะครับเพราะงั้นนะครับตัวของ Kahlii เนี่ยก็จะมี cooldown ulti ที่นานขึ้นเนาะ ulti Kahlii ถ้าดอยจำไม่ผิดมันจะอยู่ประมาณ 5-6 วิถ้าดอยจำไม่ผิดนะพูดง่ายๆคือมันก็จะเพิ่มไปประมาณ 5-6 วิเลยดื้อๆนะแบบไม่สามารถลด cooldown ได้นะเนื่องจากมันต้องรวมกับระยะเวลาของ skill ด้วยงั้นดอยมองว่า skill ulti ของ Kahlii ก็จะมี cooldown ที่มากขึ้นนะทำให้ความต่อเนื่องของการใช้ ulti ของ Kahlii ก็จะมีช่องว่างที่ยาวนานมากขึ้นเนาะทำให้ Kahlii เนี่ยเคลียร์ wave ได้อ่อนลงนะครับกดดันศัตรูได้น้อยลงนะก็เป็นการ nerf ที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดมากเลยนะเหมือนอารมณ์เหมือนเพิ่ม cooldown มา 5-6 วิเลยแต่เป็น 5-6 วิที่ไม่สามารถลด cooldown ได้นะก็ถือว่าค่อนข้างเจ็บปวดเหมือนกันนะสำหรับ ulti Kahlii ที่โดน nerf ไปนะครับโอเคครับมาต่อที่ตัวต่อมาอย่าง Ishar ครับ Ishar มีการ buff ในเรื่องของเฟอร์บอลนะครับให้มีอัตราส่วนการเพิ่มพลังชีวิตนะครับกับพลังเวทเนี่ยเยอะขึ้นนะครับก็คือยิ่งเวทเยอะตัวเฟอร์บอลก็ยิ่งเลือดเยอะขึ้นนะครับจาก 0.96 กลายเป็น 1.36 นะครับก็เพิ่มมาประมาณเกือบ 40% เลยทำให้ถ้าเกิดออกเวทเยอะๆเนี่ยเฟอร์บอลน่าจะเลือดเยอะขึ้นประมาณ 40% นะถือว่าเยอะมากๆนะทำให้เฟอร์บอลเนี่ยแทงได้นานมากขึ้นนะครับแต่จุดที่ดอยมองว่าตัวของ Ishar อาจจะน่าเล่นมากขึ้นนิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของการเพิ่มทำให้เวลาในการเกิดของเฟอร์บอลเนี่ยจากปกติเนี่ย15 วิเนี่ยมันกลายเป็น 10 วินะลดเวลามา 5 วิเนี่ยก็ช่วยได้เยอะมากทำให้ตัวของ Ishar เนี่ยมีช่วงที่อ่อนแอน้อยลงนะปกติ Ishar ในเวลาเฟอร์บอลตายเนี่ยคือแบบลำบากลำบนมากนะแต่การ buff อันนี้เนี่ยจะทำให้ตัวของ Ishar เนี่ยมีจุดอ่อนที่น้อยลงนะครับแต่ดอยมองว่าก็ยังคงเล่นยากอยู่ดีแต่ต้องลองดูว่าการ buff อันนี้ทำให้ตัวของเฟอร์บอลเนี่ยเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับการ buff Ishar ตรงเฟอร์บอลนะโอเคครับมาต่อที่ตัวของ
Okay.
Thorne ครับ Thorne เนี่ยมีการ buff ไปนะครับไม่ใช่ buff ที่ดอยแบบลงคลิปไปล่าสุดนะ buff ที่ดอยลงคลิปล่าสุดอันนั้นเป็น bug นะครับไม่รู้ว่ามันจะถอด bug นั้นออกป่ะทุกคนต้องลองไป test เองตอนเซิร์ฟเปิดนะฮะไอที่มัน buff ใหม่มาเนี่ยเป็นการ buff ลด cooldown ตัวของกระสุนนะครับกระสุนของท่า1ปกติเนี่ย cooldown กระสุนท่า1จะมีอยู่ 2 แบบนะครับก็คือยิง 2 นัดจนหมด max นะครับ cooldown 4 วินะถ้ายิง 3 นัดจนหมด max จะ cooldown 8 วิก็คือถ้าใส่กระสุนครบแค่ 2 ลูกก็ยิง cooldown แค่ 4 วิถ้าใส่กระสุน 3 นัดก็จะ cooldown 8 วิอันนี้ปรับใหม่ครับมันจะ buff ลด cooldown เหลือ 3 วิกับ 6 วิแทนนะครับก็พูดง่ายๆนะครับสับใส่ 2 นัดก็ลดมาวิ1ใส่ 3 นัดก็ลดมา 2 วิเหลือ 6 วิแต่ว่าไอ้ skill พวกนี้ลด cooldown ไม่ได้นะก็ถือว่าเป็นการ buff ที่ค่อนข้างดีทำให้ท่า1ใช้กระสุนได้บ่อยขึ้นแต่ถามดอยมองว่าพอมันไม่จำเป็นต้องยิงกระสุน 2 ชุดอะส่วนใหญ่มันได้ยิงกับชุดเดียวอยู่แล้วคือแบบถามว่าแบบการที่มันยิง 3 นัดแล้วแบบเติมกระสุนไวขึ้นมันช่วยไหมสำหรับดอยว่ามันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เนื่องจากตัวของ Thorne เนี่ยมันสามารถสไลด์เพื่อเพิ่มกระสุนได้อยู่แล้ว patch ปัจจุบันนะครับสามารถสไลด์ท่า2เนี่ยเติมกระสุนได้เต็ม max อยู่แล้วมันไม่ได้จำเป็นมากนะครับแล้วก็ยิ่งฆ่าได้มันก็ reset ท่า2อยู่แล้วนะต้องดูว่ามันแก้ bug อะไรออกหรือเปล่าหรือมี bug อะไรมาเพิ่มหรือเปล่าสำหรับ Thorne เนาะ <laughs> คือตอนนี้ต้องยอมรับว่า patch ปัจจุบันอะ Thorne มันยิงเบามากๆนะครับจากการที่มัน nerf การโจมตีธรรมดาให้เหลือ 80%เนี่ยก็ต้องดูนะครับมันจะ buff อะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับ Thorne นะครับประมาณนี้นอกนั้นก็มีการแก้ bug ประมาณ 2 ตัวนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะ patch คร่าวๆวันนี้ก็จะประมาณนี้นะให้ดอยสรุปของ patch นี้ก็เป็นการ nerf ที่หนักมากๆสำหรับ Kahlii เนาะทำให้ตัวของ Kahlii เนี่ยมีจุดอ่อนที่เยอะขึ้นค่อนข้างเยอะนะแต่ว่า ulti Kahlii เนี่ยทำให้แบบว่าแบบเป็นช่องว่างที่ใหญ่มากขึ้นมากนะแบบปกติอาจจะ wave มาหนึ่งครั้งก็ใช้ ulti ได้รัวๆนะแต่นี้ดอยบอกว่า ulti ของ Kahlii ก็จะมีช่วงที่ cooldown นานมากขึ้นนะครับส่วน Isharr เนี่ย buff มานิดเดียวดอยว่าไม่มีผลเท่าไหร่ส่วน Thorne ก็ buff มานิดเดียวเช่นกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ patch นี้นะสั้นๆนะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันนะครับใครเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยช่วยกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะสำหรับคลิปเราต่อไปนั้นก็ฝากตามนะครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน